ฟังคลิปนี้ให้จบวันนี้จะมาพูดในเรื่องของวงจรบิลที่ธนาคารอาจจะยังไม่อยากให้เรารู้ เชื่อไหมว่าหลายคนอาจจะเสียเงินหลายหมื่นเพราะไม่เข้าใจสิ่งนี้นะ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนาวัฒน์ สิริวัฒนกุล นักวางแผนการเงิน CFP หรือที่หลายๆคนชอบเรียกผมว่าอาจารย์ปิง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องวงจรบิลของบัตรเครดิตที่ธนาคารอาจจะยังไม่เคยอธิบายให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้กัน เมื่อวานนี้มีคน inbox ทักมาถามว่าอาจารย์ครับทำไมผมต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งที่จ่ายขั้นต่ำทุกเดือน คำถามนี้สะท้อนว่าหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจวงจรบิลอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้จะมาเปิดโปงความจริง สาม ข้อที่ผู้ใช้บัตรเครดิตหลายคนอาจจะยังไม่รู้กัน หนึ่ง วันสรุปยอดไม่ใช่วันที่ต้องจ่ายเงินนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่ากำหนดวันสรุปยอดคือวันที่ หนึ่ง ของเดือน แล้ววันครบกำหนดชำระคือวันที่ ยี่สิบ แปลว่าเรามีเวลาอีก ยี่สิบ วันในการชำระเงินไม่จำเป็นต้องจ่ายทันทีในวันที่ หนึ่ง สอง การจ่ายขั้นต่ำคือการติดกับดักดอกเบี้ย ทั้งนี้ถ้าเกิดเรามียอดค้างชำระแล้วเลือกจ่ายขั้นต่ำ อย่าลืมนะว่าเราจะถูกคิดดอกเบี้ยสำหรับยอดคงเหลือตั้งแต่วันที่ใช้จ่ายทันที สาม มีวิธีใช้บัตรฟรี สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันโดยไม่เสียดอกเบี้ย ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเลือกซื้อสินค้า ห้าพัน บาทในวันที่ สอง ของเดือน โดยมีรอบบิลวันที่ หนึ่ง แล้ววันครบกำหนดชำระวันที่ ยี่สิบห้า นั่นแปลว่าเราจะมีเวลาใช้เงินฟรี ห้าสิบสี่ วันเลย หากชำระเต็มจำนวนภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของรอบบิลถัดไป รู้อย่างนี้แล้วคุณจะใช้บัตรเครดิตยังไงให้ฉลาดขึ้น มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับการเงินแบบนี้ทุกๆวันกันครับ